เมี่ยงปลาทับทิมทอดโอ้โหทอดมาเลยน่ากินมากส้มตำไทยกุ้งครับนี่กุ้งตัวใหญ่เลยนะเนี่ยดูดิโอเค ผัดหมี่มั่วหอมมากครับ แล้วก็มีอันนี้หมูยอด้วย ดูตำซั่วโอเคดู ครับเมนูถาดยวนครับก็จะเป็นเมนูแนะนำหลายอย่างที่มารวมกันเมนูนี้ยำผักหวานกุ้งสดครับนี่มาแล้ว เมนูไก่ทอดริมโขงครับนี่เมนูแกงเห็ดสามอย่างว้าว นี่ตำมั่ว หมูยอทรงเครื่องคนก็จะเป็นหมูยอแล้วก็ราดด้วยน้ำราด มาแล้วครับวันนี้เรามาเที่ยวกับน้องอาทิตย์เหมือนเดิมที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ครับ ที่ เรารอไปเที่ยวอยู่ไปเดี๋ยวเราไปดีกว่านู่นครับโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์โอเคครับวันนี้เรามาที่ร้านลาวญวนครับนี่ โอเคจัดร้านสวยเลยนะ นี่น้อง น้องจะอยู่ข้างๆโต๊ะนี่โต๊ะเรา ร้านลาวญวน มาดูเมนูกันครับร้านลาวญวน มีอะไรน่าสนใจ วันนี้เราจะมากินเมนูแนะนำกันก็อยากกินนี่ครับ ผัดยวน วันนี้จริงๆอยากมาลองปากหม้อยวนแต่ว่าเขาหมด ยังไม่มียังทำไม่ได้ตอนนี้โอเคแล้วก็เมนูต่อมาก็คืออันนี้เมนู recommend คือนี่ใช่นี่ครับไก่ทอดริมโขงโอเค แล้วก็ นี่ครับ ยำผักหวานกุ้งสดแล้วก็อีกอันนึง เป็นเดี๋ยวนะ นี่ตำซั่วเผ็ดน้อยเพราะว่าเมี่ยงปลาทับทิมมาแล้วไปเดี๋ยวเราไปลองกันครับนี่ปลาทับทิมทอดกรอบๆเหลืองๆนี่น่ากินมากโอเค แล้วก็ส่วนตัวนี้ที่มาด้วยก็จะเป็นน้ำจิ้ม seafood แล้วก็น้ำจิ้มหวานทานคู่กันได้ครับนี่ ดูชิ้นใหญ่ๆคำใหญ่ๆ อ๋อร้านลาวญวนเป็นเครือเดียวกันนะค่ะ อ๋อ
จะมีอาหารมีตำมั่วมีลาวญวนมีอะไรวะ อีกประมาณสองสามเจ้าอีกสองร้านแหละ เคยเดียวกัน
ผักชีลาว แล้วนี่ผักแพ้วกลิ่นจะแบบ แรงๆหน่อยแต่อร่อยครับ แล้วก็ใส่ใบมิ้นท์เนี่ยชอบเลย นี่ใส่เข้าไป นี่ขนมจีนโอ้ปลา เดี๋ยวเราเอาปลาเนี่ยท็อปลงไปชวับโอเค เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ โอ้น้ำจิ้ม seafood ที่ เปรี้ยว เผ็ดเค็มน้อยๆแล้วก็เราตามด้วยน้ำจิ้มหวานหน่อยหนึ่งนี่ครับ ไปเลยไปกัน เต็มคำมาก เต็มคำ ผักเต็มคำอร่อยมากรสกลมกล่อมคือครบรสเลย สัมผัสแรกก็คือรสเปรี้ยว แล้วก็เผ็ด เค็ม หวานมาไม่ท้าย เนื้อปลาเนี่ยข้างนอกกรอบข้างในนุ่มนิ่ม ทอดกำลังดีของดีผักสด อร่อย เมนูนี้แนะนำนะครับ เมี่ยงปลา ต้องสั่ง ครับต่อมาก็มัน ส้มตำไทยกุ้งครับนี่กุ้งได้ตัวใหญ่เลยนะเนี่ยดูดิ โอเค นี่ครับ โอ้เรามาลองต่อกันที่ส้มตำไทยกุ้งครับ โอ้ กุ้งเขาลวกมาได้ไม่ได้แข็งกระด้างนิ่มกำลังดีแล้วสุกกำลังดีเลยนี่ครับ เส้นหมี่หน่อย แล้วก็น้ำนิดนึงเติมเข้าไป โอ้น้ำลายสอเลย นี่ ตำไทยกุ้งมีตัวกุ้งอยู่นี่โอเคไปลองกัน เผ็ดไม่มากก็กลมกล่อม เผ็ด หวานแบบตำไทย แล้วก็เค็มจะน้อยๆครับแต่ไม่ค่อยรู้สึก อร่อยครับ สำหรับคนที่กินไม่เผ็ดมากสั่งไปเลยครับว่าเป็นเผ็ดน้อยผมว่ารสเขาทำกลมกล่อม ใช้ได้อร่อยครับ ครับมาแล้วครับอีกเมนูหนึ่งนี่คือผัดหมี่มั่วครับดูเส้น นี่ โอ้เส้นดูน่าอร่อยเชียว โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ผัดหมี่มั่ว หอมมากครับ แล้วก็มีอันนี้หมูยอด้วย ผัดหมี่มั่วเนี่ยผมชิมเรียบร้อยแล้วอร่อยมาก แต่รสของทางร้านผมไม่ได้ปรุงเพิ่มนะก็จะออกรสหวานก่อนแล้วก็เค็มน้อยๆรสกำลังดีกลมกล่อมกำลังดีถูกปากแน่นอนอันเนี้ย อร่อยครับ แล้วเผื่อยิ่งทานคู่กับนี่คือ หมูยอทอดของเขา ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้น่าจะเป็น signature ของเขาด้วย หมูยอนี่อร่อยครับ หมูยอนี่จะแบบ กลิ่นดีกลิ่นขึ้นจมูกเลย หอมเนียนๆกินขนาดบางๆก็ยังอร่อยเลย เนี่ย ทานคู่กัน รสดี ผัดหมี่มั่วเนี่ยแนะนำครับต้องสั่งอร่อยครับอร่อย ใช้ได้ มาแล้วเมนูตำซั่วครับแบบเผ็ดน้อย ไม่ใส่ปลาร้าโหกลิ่นหอมเชียวกลิ่นหอมมาก โอเคนี่ ซั่วเป็นแบบเผ็ดน้อยนะครับแล้วก็ไม่ใส่ปลาร้ากลิ่นหอมนะผมว่าเดี๋ยวเราไปชิมกัน นี่ครับ โอเคไป ตำซั่วเผ็ดน้อยไม่ใส่ปลาร้าผมว่าอร่อยเลยนะ แต่รสจะออกหวาน เป็นหวานเค็มแล้วก็เผ็ด ตามมาน้อยๆไม่ได้เยอะมากถ้าสำหรับคนที่ชอบเผ็ดเยอะเนี่ยผมว่าเอาสักเผ็ดกลางผมว่ารสชาติน่าจะ ถูกปากกันมากยิ่งขึ้นแต่เผ็ดน้อยเนี่ยผมว่าถูกปากแล้วละอร่อย อร่อยแล้วก็รสดีเลยครับแนะนำเลย เมนูถาดญวนครับก็จะเป็นเมนูแนะนำหลายๆอย่างที่มารวมกันเป็นส่วนใหญ่เป็นเมนูทอดนะครับอันนี้ก็เป็นกุ้งพันอ้อยปอเปี๊ยะทอดหมูสามชั้นแล้วก็หมูยอเป็นเมนูแนะนำทั้งหมดเลยโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับนี่ โอ้โหทอดมากลิ่นหอมดูน่ากินมาก นี่ครับ ปอเปี๊ยะทอดโอเค นี่ หมูสามชั้นโอเคแล้วก็สุดท้ายนี้เลยก็แนะนำเลยครับ หมูยอทอดโอเค เต็มปอเปี๊ยะ ราดอย่างนี้เลย นี่ แล้วเราก็กินผักตามเข้าไป มาที่ร้านลาวญวนเนี่ยข้อดีเลยได้กินเพลิดเพลินไปกับผักสดๆแล้วก็เมนูที่กินง่ายๆอร่อย รส ไม่ได้แบบจัดจ้านหรือหวานจนแบบ จนเกินไปกินง่ายอร่อยกินกับผักยิ่งแบบอร่อยเลยผมว่าลงตัวครับนี่ครับหมูยอ อย่างนี้ไปเลย นี่ เดี๋ยวเราค่อยกินผักตามนี่ อร่อย นี่ ราดไปเยอะๆ โอเค สามชั้นครับ อร่อย น้ำจิ้มที่เขาให้มาด้วย จะออกเปรี้ยวก่อน คล้ายๆ seafood แต่ไม่ใช่ เป็นเปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ดนิดๆตรงกลาง กินสบายเลย หอม กินคู่กับผักสดเนี่ยอร่อยครับ ถาดญวนนี้กินได้หมดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะทอดหมูสามชั้นทอดแล้วก็ ตัวหมูยอหมูยออร่อยครับ ปอเปี๊ยะทอดอร่อย กุ้งพันอ้อยก็อร่อยครับ เมนูนี้ยำผักหวานกุ้งสดครับนี่ นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปลองกินกันครับน่าโหน่ากินมาก ผักหวานชุบแป้งทอดกรอบๆแล้วก็ราดยำลงไปกับกุ้งสด นี่ครับผักหวานกุ้งสด ไปลองเต็มๆเลยเนี่ย เอาหางกุ้งออกก่อน รสชาติของผักหวานกุ้งสดเนี่ยอย่างแรกเลยที่กัดเข้าไปกินเข้าไปเนี่ย ตัวผักหวานที่ทอดกรอบกับแป้งเนี่ยกรอบครับอร่อยกินง่าย รสชาติ ก็จะออกเป็น รสชาติเปรี้ยวมาก่อนเปรี้ยวเล็กๆบางๆแล้วก็ไม่ได้เผ็ดเลยแล้วก็เป็นเปรี้ยวหวานเค็มตาม อร่อยครับ กินง่ายดิ กินเพลินเลย ถ้าได้กินคู่กับผักนะครับรสชาติลงตัวแหละ ส่วนตัวกุ้งเนี่ย เขาลวกมาได้กำลังดี ไม่ได้สุกไม่ได้นิ่มเกินไปแล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไป เยี่ยม นี่มาแล้ว เมนูไก่ทอดริมโขงครับเขาก็จะให้มาน้ำจิ้ม2ตัวคือนี่น้ำจิ้มแจ่วบองก็จะออกรสเค็มๆแล้วก็มีเผ็ดหน่อยนึงแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น น้ำจิ้มหวานครับเดี๋ยวเราลองไปลองกินกันครับ มาลองไก่ครับอันนี้กินไปละ <laughs> มาลองไก่จิ้มแจ่ว นี่ โอ้ ควันฉุย จิ้มแจ่วก็จะออกรสเค็มเล็กๆมีกลิ่นปลาร้าผมไม่แน่ใจว่าใส่หรือเปล่าแต่มีกลิ่นนะรู้สึก อร่อยอร่อยเข้ากันกับ ไก่ร้อนๆควันฉุยๆเลยแต่บางคนถ้าเผื่อไม่ชอบกินปลาร้าหรือว่าน้ำจิ้มเนี่ยให้ลองชิมน้ำจิ้มก่อน ว่ารสชาติเป็นไงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบไม่กินกันแต่สำหรับผมอะผมว่าผมกินได้นะ อร่อย ไก่ร้อนๆทอดมาอย่างดีเลยแล้วก็ ตัวไก่เนี่ย ข้างนอกจะกรอบ ส่วนเนื้อข้างในเนี่ยจะนุ่มแล้วก็สุกแต่ทอดสุกนะเนี่ยสุกเลยใช้ได้ทอดมาดีครับ ตัวไก่เองก็จะมีรสชาติก็คือเป็นหวานเค็มบางๆอร่อยอยู่แล้ว จะบอกว่าอร่อยอยู่แล้ว ทอดมาดี ของดี นี่เมนูแกงเห็ด3อย่าง ว้าว เห็ดออรินจิ แล้วก็อันนี้อะไรเห็ดดำอะไร แกงเห็ด3อย่างคล่องคอเดียว
เออ
หอมกลิ่นใบแมงลัก แกงเห็ด3อย่าง รสนัวๆไม่โดดเค็มไม่โดดหวานแน่นอน แล้วก็ไม่โดดเผ็ดด้วย หอมกลิ่นใบแมงลัก แล้วก็ ชุ่มคอ ชุ่มคอมาก นี่ตำมั่ว ตำมั่วเขาก็จะใส่ เส้นหมี่แล้วก็มีปลากรอบมีกุ้งอันนี้สั่งแบบเผ็ดน้อย ไปลองกันครับ ตำมั่ว มีกุ้งมีถั่ว มีแคบหมู หมูยอทรงเครื่องข้างบนก็จะเป็นหมูยอแล้วก็ราดด้วยน้ำราด ลาบ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นกะหล่ำปีโอเค โอเค ดูครับ ชิ้นใหญ่ๆ รสชาติถูกปากครับร้านนี้อร่อยสะอาด กลมกล่อม โอ้ ร้านนี้แนะนำเลยครับร้านลาวญวนอร่อยสะอาดเด็ดกลมกล่อมผมว่าดีเลยสำหรับร้านที่อยู่ในห้างที่นี่ก็อยู่ในสาขาโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ครับมากันเลยแถมพาน้องมานั่งข้างๆได้ด้วย ดีครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปสนุกๆแล้วก็เพื่อ <laughs> เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับน้องเขารอกินอีกแล้วครับผมเดี๋ยวไปร้านไหนต่อจะไปที่ไหนต่ออย่าลืมติดตามเลยนะครับขอบคุณมากครับ ไป นี่ โผล่หน้าขึ้นมาไหนอ่ะนี่ พี่ยังมองอยู่บนโต๊ะอยู่เลยว่าเมื่อไหร่หนูจะได้กินปลาอีกว่าไงลูกนี่ครับร้านลาวญวน น้องกะทิอยู่ข้างๆร้านเลย